แฟกทอเรียล ครับ แฟกทอเรียล เป็นการกระทำทางคณิตศาสตร์อย่างหนึ่ง อย่างนี้อ่านว่าอะไรครับ n แฟกทอเรียล ครูก้องเขียน สี่ แฟกทอเรียล หมายความว่าไงครับ สี่ แฟกทอเรียล หมายความว่า ให้เอา สี่ ไปคูณกับจำนวนที่ น้อยกว่า สี่ ลงมาทีละหนึ่ง ไอ้ n นี้ต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็น แฟกทอเรียล n ต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ <coughs> ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะ ถ้า สี่ แฟกทอเรียล หมายความว่าเอา สี่ มาคูณกับ ค่าที่ลดลงทีละหนึ่งจนจนถึงอะไรครับ ก็ สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง ทันไหม เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ แฟกทอเรียล อ่ะ ยี่สิบสี่ ถ้า เจ็ด แฟกทอเรียล เท่ากับเท่าไหร่ครับ บอกหน่อยสิ ก็ เจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งไม่ต้องหาหรอก โอเคไหมครับ สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทำให้ได้รวดเร็วคือการคูณหาร แฟกทอเรียล การคูณ การหาร การคูณการหาร ในรูป แฟกทอเรียล อยากให้ทำให้ได้ยกตัวอย่างเช่น เอานี่ไอ้นี่เอาออกก่อน เช่นครูก้องมี เจ็ด แฟกส่วน หก แฟกเท่ากับเท่าไหร่ครับ
ต้องคูณต้องคูณคูณ
เดี๋ยวนี้ เจ็ด แฟกคือ เจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งถูกไหมครับ บอกครูก้องหน่อยได้ไหมครับ ส่วนนี้ทั้งส่วนคืออะไรครับ ใช่ หก แฟกทอเรียล ต่อไปเรียกสั้นๆว่า หก แฟกก็ได้ งั้น เจ็ด แฟกก็คือ เจ็ดคูณหก แฟกส่วน หก แฟก เกิดอะไรขึ้นครับ มันตัด กันได้เท่ากับ เจ็ด ทันไหม ทันนะ งั้นเวลาหารแฟกทอเรียลพยายามเขียนตัวตั้งให้อยู่ในรูปตัวหารให้ได้ เอาละ ต่อนะ ครูก้องมี สอง แฟกคูณกับ ห้า แฟกส่วน สี่ แฟก หาหน่อยครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนูสังเกต ห้า แฟกกับ สี่ แฟกใกล้กันถูกไหมครับ ครูก้องจะเขียน ห้า แฟกในรูปของอะไรครับ สี่ แฟกก็คือ ห้าคูณสี่ แฟกถูกไหมครับ และ สี่ แฟกตัด สี่ แฟกถูกไหมครับ สอง แฟกเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองคูณหนึ่งเป็น สอง งั้นเท่ากับ สิบ ทำได้ไหม เชิญเลคเชอร์กลับที่ หนึ่งจุดหก ครับ หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ครับ ให้หา ยี่สิบ แฟกส่วน สิบเจ็ด แฟก ส่วนกี่แฟกอีกตัวหนึ่งครับ ส่วน สาม แฟก เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เขียนยี่สิบ fac ดูตัวที่ใกล้กันที่สุดอะยี่สิบ fac กับสิบเจ็ด fac ถูกไหมครับก็เขียนยี่สิบ fac ในรูปของอะไรครับ คูณอ๋อโทษที เขียนยี่สิบ fac ให้อยู่ในรูปของสิบเจ็ด fac ถูกไหมครับก็คือยี่สิบคูณสิบเก้าคูณสิบแปดคูณสิบเจ็ด fac และสิบเจ็ด fac ค่อยตัดสิบเจ็ด fac ถูกไหมครับ ฐานะ ส่วนสาม fac เท่ากับเท่าไหร่ครับ สาม fac คือสามคูณสองเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นหกหนูอย่าเอาสิบเจ็ด fac คูณสาม fac เป็นยี่สิบ fac ก็ไม่ใช่นะนะครับสาม fac คือหกถูกไหมครับหกตัดแปดเป็นเท่าไหร่ครับ สามงั้นเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยก็เท่ากับยี่สิบคูณสิบเก้าคูณสาม อยากได้เท่าไหร่ก็นั่งคูณเอาเพื่อไม่ให้เสียเวลากดเครื่องคิดเลขให้ เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ตรงนี้เข้าใจหรือยังคะ โอเคนี่ตอบข้อ หนึ่งจุดหก หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ครับ ข้อ หนึ่งจุดเจ็ด หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ครับ ให้หาอะไรเอ่ยแปด fac ส่วนสี่ fac ทั้งหมดกำลังสอง สี่ fac ทั้งหมดกำลังสองคือสี่ fac คูณสี่ fac โอเคนะครับ งั้นทำไงครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ งั้นเขียนแปด fac ให้อยู่ในรูปของสี่ fac ถูกไหมครับก็คือแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่ fac ถูกไหมครับ ถูกไหม แล้วเดี๋ยว สี่ fac ตัดออกไปตัวหนึ่งถูกไหมครับ งั้นครูก้องกระจายสี่ fac ที่เหลือก็คือสี่คูณสามคูณสองคูณ หนึ่งถูกไหม เอาละ ครูก้องก็เลือกตัดครับ สาม สองเป็นหกตัดสี่ แปดเป็นสองงั้นได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดสิบ ตอบครับ ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่เจ็ดสิบเหรอ ก็หกกับสามคูณสองนี่หมดอ่าฮะเจ็ดสิบใช่ไหมครับโอเคนะ ข้อ หนึ่งจุดแปด ครับ หน้าเจ็ดสิบเจ็ด ฮัลโหลเสียงออกไหมครับ แล้วเคมีขึ้นเรื่องอะไรครับ หรือยังอยู่เรื่องเดิมอยู่ครับ สารชีวโมเลกุลโอเคแล้วคะแนนสอบเป็นไงบ้างยังไม่บอกครูก้องเลยเคมี บอกแล้วเหรอสิบเอ็ดเต็มยี่สิบ โอเคครับ โอเค แล้วเพื่อนๆที่เหลืออีกสามคนเขาจะจำคะแนนได้ไหมเนี่ย จำได้เนาะเดี๋ยวค่อยถามเขาตอนเจอแล้วกันเนาะนะครับ ข้อ หนึ่งจุดแปด หน้าเจ็ดสิบเจ็ดครับเอาหาสามแฟกทั้งหมดกำลังสอง สามแฟกทั้งหมดกำลังสองคือสามแฟกคูณสาม แฟกส่วนอะไรครับ สองแฟกส่วนสี่แฟกก็คือสามแฟกคูณสามแฟกส่วนอะไรครับสองแฟกคูณสี่แฟก จับอะไรก่อนครับจับสามแฟกตัวนี้กับสองแฟกตัวนี้ครับ สามแฟกตัวนี้เขียนให้อยู่ในรูปของสองแฟกถูกไหมครับนั่นคือเป็นสามคูณสองแฟกแล้วก็ ตัดถูกไหมครับ แล้วค่อยจับคู่สามแฟกกับสี่แฟกนี้ งั้นก็เขียนสี่แฟกในรูปอะไรครับรูปสามแฟกถูกไหมคะก็เป็นสี่คูณสามแฟกถูกไหมแล้วก็สามแฟกก็ตัดสามแฟกงั้นเหลือเท่ากับเท่าไหร่ครับสามส่วนสี่ ตอบครับ โอเคนะ มาดูข้อที่เท่าไหร่ครับ ข้อที่สี่หน้าอะไรครับ หน้าแปดสิบ โจทย์ให้หาค่าของ n บวกสามวงเล็บแฟก ส่วน n ลบหนึ่งวงเล็บแฟกซึ่งเท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ทำด้านซ้ายก่อนครับได้อะไรครับ n บวกสามวงเล็บแฟกส่วน n ลบหนึ่งวงเล็บแฟก เราก็กระจาย n บวกสามวงเล็บแฟกจนถึง n ลบหนึ่งวงเล็บแฟกได้เป็น n บวกสามคูณอะไรครับ n บวกสองคูณกับ n บวกหนึ่งแล้วก็คูณกับ n แล้วตรงนี้มัน n ลบหนึ่งแฟกตัด n ลบหนึ่งแฟกหมดใช่ไหมครับซึ่งเท่ากับอะไรครับหนึ่งหก แปดศูนย์อะไรนะครับ ไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้ครับเพราะมันเป็นตัวเดียวนี่ โอเคนะ ทีนี้ถ้าหนูกระจายตรงนี้หนูบอกครูก้องหน่อยได้ไหมครับ มันได้อะไรครับเนี่ย กำลังสี่ไหม มันได้กำลังสี่งั้นสมการนี้คือสมการพหุนามกำลัง สี่ แต่ไม่มีใครไปแก้สมการพหุนามกำลังสี่กันหรอกครับ เขาจะใช้เทคนิคนี้ครับ เขาจะนำหนึ่งหกแปดศูนย์ไปแยกตัวประกอบ เราจะนำหนึ่งหกแปดศูนย์ไปแยกตัวประกอบแล้วจัดตัวประกอบให้อยู่ในรูปของตัวเลขจำนวนเต็มที่มีค่าต่างกันหนึ่ง สี่ตัว เอามาดู หนูตีเป็นความหมายภาษาไทยก่อนครับหนึ่งหกแปดศูนย์เท่ากับอะไรครับเท่ากับตัวเลขสะตัวเลขกี่ตัวสี่ตัว เท่ากับตัวเลขสี่ตัว ที่มีค่าน้อยลงทีละหนึ่งถูกไหมครับสี่ตัวคูณกันได้หนึ่งหกแปดศูนย์นี่คือตีความภาษาชาวบ้านไม่ได้ตีความภาษาคณิตศาสตร์ถ้าหนูตีคณิตศาสตร์หนูไปหาสมการพหุนามช้าขี้แตกเลย ทำยังไงครับหนูเอาหนึ่งหกแปดศูนย์มาแยกตัวประกอบ ห หนึ่งหกแปดศูนย์ ถ้ามีศูนย์ นั่นคืออะไรครับห้าคูณสองถูกไหมครับ เอาแยกอีกครับเห็นเลขคู่เอาสองก่อนเป็น แปดเป็น สี่เป็น สองได้ สี่ สองเอาสองอีกได้อะไรครับ ยี่สิบเอ็ดเอาสาม สาม เจ็ดหนูนำตัวประกอบเหล่านี้จัดรูปให้อยู่ในรูปของ สี่ตัวคูณกัน โดยที่ไล่ลงค่าลดลงทีละหนึ่งได้ไหม มันมีเจ็ดอยู่อ่ะมันมีเจ็ดอยู่ ครูก้องเอาเจ็ดเป็นตัวกลางก่อน ใช้เจ็ด อันนี้เป็นหกถูกไหมครับ อันนี้เป็นห้า อันนี้เป็นอะไรครับ เป็นแปด ได้หรือยังครับว่าหนึ่งหกแปดศูนย์คือแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้า ได้แล้วใช่ไหมอ้าว เห็นไหมครับ ค่ามันไล่ลงทีละหนึ่ง สี่ตัว งั้นตรงนี้หนูได้แล้วครับว่าอะไรครับ หนึ่ง หกเอากำลังสี่ออกแล้วนะครับไม่ใช่ หนูจะพานซื่อไปหาพหุนามกำลังสี่ล่ะ ตรงนี้ได้เป็นอะไรครับแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าเท่ากับหนึ่งหกแปดศูนย์ งั้น n เท่ากับเท่าไหร่ครับ n เท่ากับห้า เพราะฉะนั้นตอบ n เท่ากับ ก็หนูวางลำดับจากตัวมากไปหาตัวน้อยโดยลดทีละหนึ่งงั้นตัวสุดท้ายมันก็ต้องตรงกัน n งั้น n เท่ากับ ห้าตอบครับยากไหม เชิญเลคเชอร์ครับ